วันที่3แล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีวันนี้เป็นวันที่3ของเราแล้วค่ะวันนี้เราตั้งใจมากจะมากินที่ห้องอาหารตอนเช้าเนาะเป็น breakfast เพื่อจะเก็บบรรยากาศให้ดูว่ามันมีความหลากหลายมากข้างบนที่เราปกติเราไปกินนะคะมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะมันก็จะแบบหลากหลายแต่อันนี้มันจะแบบพรีเมียมพรีเมียมกว่ามันก็จะมีอาหารให้เลือกหลากหลายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไหนคะ Are you ready? Yes. Ready for eating, right? You hungry? Hungry now? Not hungry? Sure? You sure? Oh yes. Okay. Orange juice? Oh yes. Okay. ของหนูมาแล้วเหรอคะ ผลไม้รวมมาก่อนเลย เอาเกรฟเหรอลูก
Benedict มี hash brown แล้วก็สั่ง wrap Thank you
อันนี้ของเด็ก
แล้วก็เบคอนกับ hash brown
ๆของพ่อครับบริโต้นะ มากินข้าวเช้าเสร็จเรามาเตะฟุตบอลกันนะ Kick the ball. โอเคเกิบโอเคเกิบโอเคเกิบ โอเค kick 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 เอาเตะเข้าโกเลยลูก โอ้เข้าแล้วลูก Kick kick โอเคเกิบ ไอ้ลูก เอาชูดลูกเอาชูดเข้าเป็นแฮนด์บอลเลยลูก เตะมาแล้ว โอ้โหคนนี้เอามากี่ลูกลูก เอากี่ลูกอะมาชุดบาสกันลูกมา โอ้ เอาไหมคะ แม่ไม่ต้องไปแดนแล้วลูก โอ้ <laughs> โอ้ นี่ตีปองกันครับ มา ไปเลยโอ้ไปเลย ไปแล้ว one two three มา โอ้ นี่ตีลูก
Welcome to Penang.
อ๋อ
Just a friendly reminder, the gangway is ready for you, which is
โอ้ ไหนลูก นะ โอ้ อ๋อ <laughs> นี่วิวของปีนังของมาเลเซียครับ เรือมาจอดเทียบท่าแล้ว อ๋อนี่มาเล่นน้ำนะ โอ้ยแม่ใส่ชุดพร้อมเลย มาแล้วก็ เดินลงมาโอ้ สไลด์โอ้ Come on มา โอ้ได้ด้วยแล้ว ชีวิตอะไรเลย อะไรอยู่เลยโอ้ ไปเลย Go เดี๋ยวย้ายฝั่งกันนะมาเล่นตรงนี้เลยมา Come on โอ้ยไปกันหมดเลยลูก
Twinkle, twinkle, little star.
เอามาเลยคลิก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 อ่ะคลิกคลิก มา
Sit down, sit down. No, no, sit down.
อ่ะคลิกคลิกมาลูกอ่ะ ใช้มือด้วยลูก
Sit down, sit down.
ใช้มือด้วยลูก
Sit down. Rocket, 1, 2, 3.
อ๋อดูดิเออไป ว่ายน้ำเสร็จก็มาเล่นต่อเลย สไลด์เลย
รำคาญ
<laughs> ก่อนกินข้าวเที่ยงนะ ขับรถเหรอคะ แล้วนี่ค่ะ หมูขับเรือแล้ว ไม่ขับไงหรอก มากินข้าวเที่ยงกันอันนี้เป็น section ของพิซซ่านะครับ พิซซ่านี่เอาได้ทั้งวันเลย เนี่ยมากินพิซซ่ากันแล้ว นี่ครับที่นั่ง ของเราติดตรงหน้าต่างที่เป็นวิวทะเล <coughs> มาแล้วนะพิซซ่า มีเด็กผู้หิวโหยครับ กินพิซซ่ากับส้ม คิวินชอบพิซซ่าใช่ไหมลูก ยามิคิวินชอบพิซซ่าชีสหรือว่าเปปเปอโรนี่หรอ ชีสนะ เอาแม่มาแล้ว อ๋อกรอบๆใช่ไหม อ๋อเกี๊ยวเรามีเกี๊ยวด้วยเหรอลูก
วันนี้เราเปลี่ยนมากินกลางวันที่นี่เพราะว่าเราค้นพบว่า
อ่า
ถ้าเราไปกินที่ห้องอาหารนะคะอาหารมันดีกว่าจริงบริการดีกว่าจริงแต่ว่าเราอ่ะจะโดนชาร์จประมาณ15เหรียญต่อคน ตอนแรกเขาชาร์จเด็กด้วยแต่เราก็ไปคุยกับเขาว่าแบบเด็กชาร์จด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าถ้าเรากินที่มื้ออาหารนะคะมันจะเหมือนมีค่า surcharge ประมาณ30เหรียญต่อครั้งเนาะ15เหรียญต่อคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาหารกลางวันเราก็รู้สึกว่าเฉยๆ เออเราก็เลยแบบมาลองทานอันนี้ดีกว่า
เป็นบุฟเฟ่ต์ก็บุฟเฟ่ต์ที่เดิมอะใช่ไหม
ที่เดิมที่เดิมใช่ถ้าบุฟเฟ่ต์ห้องอาหารมันจะมีชั้นเดียวเนาะชั้น14อะค่ะ
บุฟเฟ่ต์ที่เดิม ใช่ครับ
แต่มันจะรวมของร้านพิซซ่าอะไรไว้ด้วยกันด้วยเด็กๆก็ทานง่ายกว่าทานนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไร
งั้นเดี๋ยวรอไปตอนเย็นดีกว่า นี่ผมตักมาเป็นอาหารอินเดียครับ ผมตักเป็นในเนื้อแกะแล้วก็ข้าวบาสมาติ แล้วก็มี ขาหมูแล้วก็ไส้กรอกเนื้อ เดี๋ยวมากินกัน เดี๋ยวเรามากินตอนเที่ยงที่นี่อร่อยไหมครับ
เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าห้องอาหารน่ะมันอร่อยกว่า
โอเค
มันแบบมันเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ
เขาทำสดๆเนาะ
มันเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันเหมือนแบบมีเนื้อให้เฉพาะแบบอันอยากทานเนื้อปลาคือเนื้อปลาปลากระพงอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบดอลลี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องแลกกัน30เหรียญเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
อืม จ้ะ โอเค
<laughs>
เอาค่ะ หนูไปเองมาลูก ปีบอะไรลูก เรามาแข่ง soccer competition กัน รถเฮ้ย Kick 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 โอ kick โอ kick Again, again. Again kick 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 เออ You wanna go score a goal? เตะเข้าโกไหมลูกเตะเข้าโกไหม Kick โอเค โอ้ good girl Celebrate.
Again, again, again.
Get it kick kick Oh Woo. Okay, ready, go. Oh.
โอเคเดี๋ยวเราไปหากิจกรรมอื่นทำต่อ โอเค let's dance. What should we do? What should we do? La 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 la. เย้ พาไปหามามีไหมคะ No ผมไม่อยากไปหามามีเหรอลูก โอ้ยหนีแม่เที่ยวอยู่ครับเนี่ยแม่ไปนอน มาทำอะไรครับ
ให้มาปีนหน้าผา
อ๋อ
แม่จะรอดไหม
เชียร์มามีลูกพี่เชียร์มีนะ โอ้ยมีปีแล้วลูกสูงไหมสูงไหม แม่ let's go นะ มาลูก มีโกยครับ ขึ้นต่อเลยโอ้ เฮ้ยขึ้นโกดาว เควินถามว่าทำไมหมามีไม่ขึ้นไปข้างบนสุดครับ
ไม่บอกว่าไม่เสียวหรอกมันสนุกนะมันไม่ยากแต่ว่ามันเสียวอ่ะ
ถ้างั้นหมามีต้องฝึกจ้ำลงมาก่อน จะได้ไม่กลัวตอนขึ้นไปสูงสุด ป้าไปไหนต่อลูกป้าเควินครับมานี่ลูกมา โอ้ยปีนจะตกเรือลูกเลยป้า เดี๋ยวไปหาอะไรทำกันลูกป้าเพราะว่าได้น้ำหอมวันนี้จะได้อะไรครับ
นาฬิกา
นาฬิกาเนี่ย ซื้อ2แถม1 19เหรียญก็คือซื้อ2ก็คือประมาณ40เหรียญ
มาดูนี่
สวยสวยดีนะ นี่ของอ๋อนาฬิกาผู้หญิง
เซลล์เจน
นี่เรากินมื้อเย็นที่ภัตตาคารเหมือนเดิม Baby, you want eat bread? No, you sure? Yeah, this bread อะ You want it? Yes or no? No? Yes or no? No. งอนแล้วเหรอ
เขาแบบน่ารักมากเลยนะเขารู้ว่าเด็กๆชอบผลไม้เขาก็จะแบบเสิร์ฟผลไม้มาก่อน
<laughs> Hello. How are you, Kevin?
Good. Good or not good?
Good or not good?
Good or not good?
Starter สำหรับมื้อนี้มาแล้วครับ อันนี้เป็นกุ้ง
Ceviche.
Ceviche เหรอ อันนี้อะไร
อันนี้เป็น egg drop soup แล้วก็ spring roll
คืออะไรครับ
ปอเปี๊ยะค่ะ
วันนี้เราสั่งสเต็กเนื้อญี่ปุ่นมาครับ โอ้ยนี่เป็นของหวานเราครับ ช็อกโกแลต แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็น lemon curd
lemon tart อ๋อ lemon pie ไม่ใช่ทาร์ตเนาะ Yummy.
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับนี่สวัสดีค่ะ Where are you? โอ้ยจิ๋ว สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ bye bye จุ๊บจุ๊บ อ๋อนี่วันที่3แล้ววันสุดที่4แล้วสิใช่ไหมวันที่4แล้วบรรยากาศนอกเรือครับ
Hello, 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 treat, treat. Hello, พ่อบอกครับดูเสื้อยืดอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ในตู้เนี่ยลูก
I get hello. I do radio. I get out.
ยามิ ที่กินอะไรครับลูก อร่อยไหมลูก ยามิ เช้าวันที่4เรากินอะไรกันครับ
ข้าวต้มค่ะ
ออกมากินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
มาเป็นกินบุฟเฟ่ต์ชั้น14เหมือนเดิม
อาหารเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
คือคิดได้เลยว่าจะกินอะไร
ว้าว วันนี้มาเล่นสาดเด็กกันนะ เอาเล่นน้ำเหรอลูก เอานี้เล่นสาดเด็กกันนะ อ๋อคิกเหรอ อ๋อคิกไหมลูก สนุกไหมลูก สนุกไหมฮะโอ้จิ๋วสนุกสนุก โอ้จิ๋ว อร่อยเหรอ หมูลอยเหรอ อร่อยเหรอ เอเค โอ้โห คิกเหรอ อันนี้ข้าวเที่ยงครับเรามากินที่ไหนนะ
เรามากินที่ห้องอาหารชั้น3ค่ะปกติตอนเย็นเรากินชั้น4เนาะที่เราจะมีโต๊ะประจำแต่ว่าถ้าเป็นมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเราจะไม่มีโต๊ะประจำต้องมาเข้าคิวตรงชั้น3เนาะ ก็เบื่อชั้น14เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรากินอีก
บุฟเฟ่ใช่ไหม
แค่คิดว่าจะกินอะไรก็นึกออกว่าทุกอย่างมีอะไรแล้ว
อาหารมันก็ซ้ำ
มาทานที่นี่ดีกว่า
ๆโอ้ยพี่เขาเสิร์ฟมาเยอะรีบเลย โอ้ยโจกินนี้เหรอลูก น้องริสกินอย่างเงี้ยคะ โอ้ยดูปากสิลูกเว้ย
I
ลิสเออ ค่ะ ไปไหนกันครับ
ไปทานดินเนอร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นคืนสุดท้ายของดินเนอร์เนาะทุกคนก็จะแต่งตัว ไฮโซขึ้นมาหน่อย
โอ้ยชีวิตหล่อเลยเหรอลูก เอออะหยอง <laughs> โอ้ยหล่อๆเลย ไปแต่งตัวหล่อๆเลย ฮัลโหล
Kevin's so handsome.
Handsome boy นี่เป็นไงบ้าง
วันนี้เหรอคะ อ๋อ bread วันนี้เหรอเราเป็นมื้อสุดท้ายของที่เรือใช่ไหมเราก็เลยสั่งหลายอย่างเลยเป็นแบบแซลมอนเนาะแล้วก็สั่งต้มข่าไก่ไป
Fish and chip
Fish and chips สั่ง turkey พาสต้าครีมซอสให้น้องอลิส
ฟังดูอลังการมากเยอะมาก
แล้วก็สั่ง noodle มากิน ของหวานก็จะมีไอศครีมเป็น base เหมือนเดิมเพราะเด็กๆชอบมากแล้วหมามีก็สั่งวันนี้สั่งเป็น Royal Cheesecake ไป
โอเค อ่ะ
I want butter.
You sure? มาแล้วครับ อันนี้ starter กุ้งค็อกเทลอีกแล้ว อันนี้แซลมอนเนาะ แซลมอนลมควัน
มาดูแม่ มาดูแม่
อันนี้อะไรเอ่ย
ต้มข่าไก่
ผักไก่
และมะเขือเทศ
นี่โอเค
ซีกหนึ่งของเขา
อาหารไทยยังตามมานะ
ตามมา
อันนี้อะไรเอ่ยกุ้งชุบแป้งทอดเหรอ
กุ้งชุบแป้งทอด Pumpkin pie pumpkin โอเค one more time โอเค Pumpkin bread โอ้ได้ได้จบ What did you order? Turkey.
Turkey โอเค นี่มาแล้วครับ อันนี้ fish and chip อันนี้ครับ อะไรนะ เนื้อวัวอะไรนะ สเต็ก สเต็ก
เตอร์ลอยป่ะคะ
เออ นั่นแหละ เบลอเลยครับ อาม่า
Two two three lemon.
One two
One two
one two
one two.
โอ้นี่เป็นมื้อสุดท้ายครับ มื้อสุดท้าย เป็นดินเนอร์สุดท้ายที่อยู่บนเรือ เขาจะมี celebrate กัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ โหนี่ครับ ถ้าเป็นการขอบคุณแขกนะ เป็นมื้อสุดท้ายครับ ที่อยู่บนเรือ พรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องลงจากเรือแล้ว คืนนี้ก็มีกิจกรรมอะไรก็สนุกเต็มที่เลยทั้งหมดทุกอย่าง อ๋อเดี๋ยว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  โอเค จบแล้ว นี่เรามาดูโชว์กันนะ โชว์เกอร์ครับไป
Are y'all ready for this? Here we go! On the floor. If you're a party freak, then step on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. I know you got it, now get on the Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel.
ดูโชว์เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
พี่เต้นเต้น
ใช่ไหม ป้าก็อัพอ่ะ
ลูก
พี่เต้นยังไงนะลูกเต้นไงนะโอ้ยอย่างนี้นะลูก
อย่างนี้ เบบีเต้นไหม
เราเต้นอย่างนี้เหรอลูก
เบบีเต้นได้ไหมคะ
อย่างนี้เหรอลูก
แล้วเบบีโชว์ไหมคะ
มีสนุกไหมลูก
เบบีสนุกไหมคะเต้นยังไงคะ ตึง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 
พี่เต้น นะ
ตึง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 
สุดท้ายแล้วครับวันนี้เราถึงที่สิงคโปร์แล้วเรือเทียบท่ามาตั้งแต่เช้าแล้วครับที่ท่าเรือของสิงคโปร์กลับมาเหมือนเดิมเลยโอ้เด็กๆพร้อมกลับสิงคโปร์ไหมลูกชีวิตวันนี้ไปทำอะไรนะ
ไปดูป่า
ดูปลาเหรอครับลูกวันนี้ไปเขาเรียมกันนะเอาไหมอะ อยู่เลยดิ
เอ๊ะ
เอ๊ะเสร็จแล้วโอ้ยนอนอยู่เลยลูกเลย เควินอยากลงจากเรือหรือยังลูก หรืออยากอยู่ต่อครับ อยากอยู่ต่อเหรอลูกอยู่ทำอะไรครับลูกบนเรือลูก อ๋อเหรอลูกยังไม่อยากลงเหรอลูกเราสนุกมากๆไหมลูกบนเรือลูก สนุกนะ ไปงานมื้อสุดท้ายของบนเรือ
ก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วเนาะพอแล้ว พอที่จะไปดำรงชีพต่อที่อื่นละ
เดี๋ยวเรากินข้าวเช้าเสร็จเราก็ต้องไปเช็คเอาท์ Alright.
Bye bye, see you นะ Thank you. <laughs>
บ๊ายบาย
Bye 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 เราออกจากเรือมาแล้วเป็นไงบ้างครับทริปเรือ 5 วัน 4 คืน
สนุกนะคะ มันมีกิจกรรมให้ทำตลอดแหละ ถ้าเราแบบขยันนะ <laughs> แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะดีตรงที่เหมือนเขาจะให้จองก่อนเนาะ เพื่อป้องกันการเบียดเสียดอะไรเงี้ย แต่ข้อดีที่ไปทริปเนี้ยคือเรารู้ได้เลยมันไม่มีคนไอเลยเนาะ เราไม่เจอคนไอ เราไม่ได้ยินเสียงคนไอใด ๆ เลย ทุกคนแบบดูแลตัวเองกันดีมาก
เพราะเขาบังคับตรวจ
ใช่ค่ะ
ก่อนเข้าเรือ เพราะฉะนั้นเขาก็จะกรองคนที่
24 ชั่วโมง ใช่
มีอาการออกไปก่อนละ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าดีมาก คือแค่ทุกคนดูแลตัวเองอย่างดีอะ ทุกอย่างมันก็จะดี มันก็จะได้ใช้ชีวิตต่อด้วยกันได้เนาะ
แล้วขั้นตอนการออกจากเรือนานไหม
โอ้ นานนะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
นาน นานใช่ใช่ใช่
เพราะว่าก็เหมือนเดิม
โอเค ป่ะเขาบอกว่าให้ไปแล้ว